สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาสอนนะฮะวิธีการปั้มไลค์นะครับผมคนไทยแท้นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้งานตัวโปรแกรมก็ทำตามผมได้เลยนะฮะขั้นตอนแรกนะผมให้เราเลือกสิ่งที่เราจะใช้ปั๊มนะครับผมก็คือเป็นโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนั่นเองนะผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับผมก็โพสต์กันสดๆตรงนี้ให้เห็นกันเลยนะฮะ หลังจากที่เราโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะฮะแล้วเราก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผม นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์และผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้งานตัวโปรแกรมนะผมสมัครสมาชิกกันได้เลยนะผมเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นี่ก็สมัครสมาชิกฟรีนะฮะผมจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะผม หน้าตาของเว็บไซต์หลักจะเป็นแบบนี้นะผมตัวโปรแกรมของเรานะมันจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ตรงคำว่าหมวดหมู่และบริการตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมในตรงส่วนของหมวดหมู่นะฮะมันก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะผมที่เว็บ เค เอ็ม เอ็ม มีให้เราเลือกใช้งานนะฮะผมจะเลือกเป็นบริการของ Facebook อันนี้นะผม ส่วนต่อมานะผมก็คือตัวบริการนะผมไอ้บริการอันนี้นะผมก็คือโปรแกรมต่างๆนั่นเองนะผมก็จะมีหลายตัวนะผมอย่างเช่นถูกใจโพสต์ก็จะมีหลายตัวให้เราเลือกใช้งานเลยนะฮะแล้วก็พวกปั๊มผู้ติดตามก็มีนะฮะ ก็มีหลายตัวนะครับผมเราก็สามารถเลือกใช้กันได้ตามความต้องการของเราเลยนะผมปั๊มคอมเมนต์ปั๊มแชร์ปั๊มวิวปั๊มรีวิวอะไรพวกนี้นะผมมีหมดเลยนะฮะ ก็ผมก็จะเลือกเป็นตัว ผมก็จะเลือกเป็นตัวปั้มไลค์คนไทยล้วนอันนี้นะครับผม นี่นะฮะที่เขียนว่าถูกใจคนไทยมีล้วนมีตัวตนนี่นะฮะ ก็เป็นเลขออเดอร์หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดนี่นะครับผมหลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะผมก็ให้เรากลับมาที่ Facebook ของเรานะผมกดคัดลอกลิงก์และนำลิงก์ไปวางไว้ในช่องวางลิงก์ได้เลยนะผม หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณนะฮะ ก็สลับปริมาณนะผมอันนี้ก็ขั้นต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบคนนะผมสูงสุดได้ถึง สี่พัน คนเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกสักห้าสิบคนแล้วกันนะผมก็ค่า บริการนะฮะเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะผมเวลาเฉลี่ยเพียงสามสิบหกนาทีนะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะแจ้งใบเสร็จสีเขียวตัวนี้ขึ้นมานะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จแล้วที่เหลือเราก็แค่รอยอดไหลเด้งนะฮะ ถ้ามีตัวใบเสร็จขึ้นมาแบบนี้นะผมแปลว่าไม่มีข้อผิดพลาดในการสั่งซื้อนะผม ก็มันก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆไว้นะผมใบเสร็จก็จะมีทั้งรหัสตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเราในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมที่เราซื้อไปนะฮะ เราก็สามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผมมีช่องทางติดต่อทาง ไลน์ อยู่นะฮะ แล้วก็สำหรับวิธีการเติมเงินนะผมก็ช่องทางการเติมเงินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะฮะมี เดี๋ยวเราก็กลับไปดูที่ตัว Facebook ของเราได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะครับผม ก็นี่นะฮะคนที่มาถูกใจเราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะผมก็จะครบแล้วนะฮะเกินมาด้วยนะผมคนหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นปั้มไลค์คนไทยแท้นะฮะ ก็สามารถดูได้นะผมทุกคนก็จะมีตัวตนกันอย่างนี้เลยนะผมโปรโฟมโปรไฟล์ก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้นะผมตัวปั้มไลค์คนไทยแท้นี้จะเหมาะกับการเพิ่มความน่าเชื่อถือของแต่ละโพสต์นะผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ขายของออนไลน์หรือว่า ทำเกี่ยวกับพวกเป็น อยากจะได้ยอดไลค์เยอะๆนะผมที่เป็นคนไทยแท้ๆอย่างนี้นะผมเนียนๆแบบนี้นะฮะก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะก็ เท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากใช้งานผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ